สวัสดีครับ ผมย่านะครับจากเว็บไซต์ rookietraders.com เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันต่อในเรื่องของโค้ด mql4 นะครับจะเป็นเรื่องของการดึงค่า indicator แต่เป็น indicator ที่เราไปดาวน์โหลดมาจากข้างนอกครับ ไม่ใช่ indicator พื้นฐานที่มันมีมาพร้อมใน mt4 indicator พวกนั้นเนี่ยมันเรียกว่าเป็น custom indicator เราได้มาแล้วบางทีเราอยากจะเอาค่าของ indicator พวกนั้นนะครับมาใช้งานเพื่อเขียน EA เนี่ยวิธีการดึงค่ามันจะแตกต่างจากวิธีเดิมนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะดึงค่ากันยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการดึงค่า custom indicator นะครับ เพื่อนๆที่สนใจเรื่องการเทรด การเขียนโค้ดเนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วย เพราะว่าแต่ละสัปดาห์มันจะมีคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์แน่นอน ยังไงจะได้มีการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกันนะครับ มาที่ตัวโปรแกรม mt4 นะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยไปได้ indicator ตัวหนึ่งมาจากเว็บข้างนอก เรามาใส่ในชาร์ตแล้วรู้สึกว่ามันใช้งานดี เราก็อยากจะดึงค่ามัน เราจะทำยังไง ยกตัวอย่าง indicator ตัวหนึ่งนะครับ ตั้งชื่อเล่นๆว่าเป็น God Signal นะครับ มันอาจจะเป็นสัญญาณเทพ ให้สัญญาณซื้อขายเป็นลูกศรดูน่าสนใจนะครับ อยากจะเอาข้อมูลของมันเนี่ยมาเป็นสัญญาณให้กับตัว EA พอเรามี indicator อยู่ในชาร์ตนะครับ ลองสังเกตข้อมูลตรง Data Window นะครับ มันจะมีข้อมูลของ indicator ตรงนี้เพิ่มเข้ามา อย่าง indicator ที่ชื่อว่า God Signal เนี่ย มันมีข้อมูลของตัวมันอยู่ 6 ข้อมูล ตั้งแต่ช่องแรกเนี่ยครับ God Signal V1 Value 2 Up Signal Down Signal Value 5 Value 6 อะไรพวกเนี้ยมันคือข้อมูลที่เกิดจาก indicator God Signal ตัวนี้ แปลว่าใน God Signal มีข้อมูลอยู่ 6 ตัว ไอข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยครับเราจะเรียกมันว่า buffer ไอรายละเอียดว่า buffer คืออะไรผมยังไม่ลงตรงนี้ก่อนละกัน เอาว่าเข้าใจว่ามันคือข้อมูลของ indicator โดยมันมีการกำหนดตำแหน่งนะครับว่าข้อมูลตัวแรกเนี่ยคือ buffer 0 ตัวต่อไปคือ buffer 1 ตัวต่อไปอีกก็คือ buffer 2 buffer 3 buffer 4 buffer 5 ดังนั้นเนี่ย indicator ตัวนี้ประกอบไปด้วย 6 ข้อมูล ตั้งแต่ buffer 0 จนไปถึง buffer 5ซึ่งถ้าเราเอาเมาส์เลื่อนไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรเลย แต่พอเราเอาเมาส์ไปที่ลูกศรเนี่ย ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลที่ buffer 3 ขึ้นมา หรือถ้าเอามาที่ลูกศรเนี่ย ก็จะมีข้อมูลที่ buffer 2 ขึ้นมาคือ up signal ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าไอตัวลูกศรเนี่ยมันคือข้อมูลของ buffer up signal กับ down signal หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือ buffer 2 กับ buffer 3 ดังนั้นเป้าหมายของเราถ้าเราต้องการดึงสัญญาณลูกศรตรงนี้มาเนี่ยครับ เราต้องดึงข้อมูลตัว buffer 2 กับ buffer 3 สำหรับวิธีการดึงข้อมูลของ indicator แบบนี้ครับ เราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า iCustom ลองมาทดลองดูนะครับ เริ่มจากการได้สร้าง EA เปล่าๆมาสักตัวหนึ่งแล้วก็เขียนคำสั่ง iCustom แบบนี้ครับ ซึ่งเป็นคำสั่งในการดึงค่าของ indicator พวก custom indicator วิธีการใช้งานลองกด F1 ดูนะครับ ก็จะบอกว่าต้องใส่พารามิเตอร์อะไรบ้าง ก็คือต้องมีการระบุ symbol นะครับ ระบุ time frame ระบุ name name นี้ก็คือชื่อของ indicator ที่เราต้องการ แล้วหลังจากนั้นไอ้จุดๆๆเนี่ยก็คือหลังจากนั้นคือพารามิเตอร์ต่างๆ ที่เราต้องระบุให้กับตัว indicator ตัวนั้น อันต่อมาก็คือโหมดก็คือการกำหนดว่าเราจะเอา buffer ไหน โดยระบุเป็นตัวเลข ถ้าต้องการ buffer 0ก็ใส่0 buffer 1ก็ใส่ 1 ส่วน shift เนี่ยก็คือจะเอาข้อมูลจากแท่งเทียนไหน เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะลองดึงข้อมูลทั้ง6 buffer จากตัว indicator God Signal นี้เลยนะครับ เริ่มจากเราจะสร้างตัวแปรขึ้นมาเพื่อรับ buffer ทั้ง 6 อันเลย อาจจะเป็นข้อมูลตัวแปรประเภท double แล้วก็ตั้งชื่อว่า buffer ตั้งแต่ buffer 0 ไปจนถึงให้ครบ 6 ตัวครับ ก็คือ buffer 5 ตอนนี้เราก็มีตัวแปรสำหรับ buffer ทั้ง 6 อันแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เริ่มจากการรับค่าตัวแรกก่อนคือ buffer 0ลองมารับค่ากันดูด้วยฟังก์ชันที่ชื่อว่า iCustom อันแรกก็คือ symbol ครับ ใส่ null ไว้ก็ได้ ต่อมาตัว time frame ก็ใส่ 0 ก็คือ time frame เดียวกับในชาร์ตนี้เลย ข้อมูลต่อมาที่ขึ้นว่า name เนี่ยเป็น string ก็คือชื่อของ indicator ในส่วนของชื่อ indicator เราก็ต้องใส่สัญลักษณ์ฟันหนูตรงนี้ครับ เป็นชื่อใส่ชื่อมันเข้าไป ตามนี้เลยครับ God signal นะครับ God ขีด signal ซึ่งจริงๆแล้วไม่ซีเรียสว่าจะต้องพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กให้เหมือนกับที่เห็นตรงนี้นะครับ จะพิมพ์ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดก็ได้ หรือพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดก็ได้ไม่ได้มีผล แต่ที่สำคัญจริงๆ คือต้องมีอยู่ในโฟลเดอร์ของ Indicator ใน MT4 นั้น แล้วก็ตัวการสะกดก็ต้องสะกดให้ถูกให้ตรง แต่การพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเนี่ยไม่มีผลนะครับ สามารถรันได้ปกติ ถัดมานะครับสิ่งที่เราต้องใส่คือส่วนของพารามิเตอร์ต่างๆ ที่ระบุไปใน Indicator God Signal ปกติแล้วในตัว God Signal สามารถแก้ไขค่าอะไรได้บ้าง เราเข้ามาดูนะครับที่ Indicator แล้วลองดู God Signal เนี่ยมันมี Input ที่จะใส่ไปได้ 3 ตัว ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถจะระบุใส่ในข้อมูลส่วนนี้ได้เลย ตรงนี้มี 3 มี 10 มี 16 เราก็สามารถใส่ค่าอื่นได้ เช่นต้องการเป็น 10 15 50 แบบนี้นะครับก็สามารถระบุไปได้เลย ถัดมาก็คือข้อมูลอะไร ดู reference ถัดมาก็คือข้อมูลของโหมด แล้วข้อมูลของ shift โหมดก็คือว่าต้องการ buffer ไหนล่ะ ถ้าเราต้องการ buffer 0ก็ใส่ 0 ไป และ shift ก็คือดูว่าต้องการเอาข้อมูลจากแท่งเทียนไหน สมมุติว่าเป็นแท่งเทียนที่ 1 เราก็ใส่ 1 ไป ปิดวงเล็บ semicolon แล้วก็ได้แล้วเป็น buffer 0 กด compile สักทีนะครับว่าเรามีอะไรผิดพลาดไหม ไม่มี error นะครับ ตอนนี้เราได้มา 1 ตัวแล้ว คราวนี้ลอง copy ลงมาเรื่อยๆเลยครับ เพื่อจะให้ได้ครบทั้ง 6 ตัว ตอนนี้ 6 ตัวละ เราก็แก้ไขกัน ตัว buffer 1 เราก็แก้ตรงนี้เป็น 1 buffer 2 ก็แก้ตรงนี้เป็น 2 ไปเรื่อยๆครับ 3 3 4 4 5 5 โอเค ตอนนี้เราได้ข้อมูลสำหรับ buffer ทั้ง 6 ตัวแล้ว เราลองมาแสดงผลกันสักนิดนึงนะครับ ด้วยคำสั่งง่ายๆ คือ comment ค่ามันออกมาสักนิดนึง buff 0 มีค่าอะไร พิมพ์มาเรื่อยๆเลยนะครับ สร้างบรรทัดใหม่ แล้วก็สร้าง new line นะครับ buff 1 มีค่าอะไร ตอนนี้เราก็เขียนโค้ดให้มันคอมเมนต์ค่าของ buffer ทั้ง 6 ตัวออกมาแล้ว ลองเอามา run ดูแล้วกัน เอาตัว EA ที่เราเขียนเนี่ยมาใส่ในชาร์ตแล้วดูว่ามันแสดงผลยังไง ตรงนี้เราก็จะได้แล้วนะครับว่ามี buff 0 buff 1 buff 2 buff 3 buff 4 buff 5 ข้อมูลทั้ง 6 ตัวนะครับแสดงออกมาแล้ว แล้วก็พารามิเตอร์ที่เราเซตไว้คือ 10 15 50 ดังนั้นเราต้องเซตตัว God Signal ให้ตรงก่อนนะครับ จะได้ดูว่าข้อมูลถูกต้องไหม 10 15 50 โอเค ก็จะบอกว่าข้อมูลของแท่งเทียนที่1เนี่ยเป็นตัวเลขพวกนี้ จะสังเกตนะครับว่าข้อมูลที่ออกมาทุกอันเนี่ยเป็น 2 1 4 7 4 8 อะไรเนี่ยนะครับ ก็คือประมาณ 2,000 กว่าล้าน ทั้งที่เราเอาเมาส์ไปชี้แล้วเนี่ยบน Data Window มันไม่มีข้อมูลอะไรเลย ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าไอ้ 2,000 กว่าล้านเนี่ยชื่อของมันก็คือ empty value นี่นะครับ empty value empty value คืออะไรนะครับ ลองกด F1 ดู มันก็จะบอกว่า empty value นะ ก็คือมีค่าเนี่ยครับ 2,000 กว่าล้านนี่แหละ empty value คือค่าว่างของ buffer indicator ต่างๆ นะครับ ที่มันมีค่าว่างอยู่เนี่ย มันจะมีค่าของมันเป็นค่า empty value ดังนั้นที่เราเห็นโล่งๆ ว่างๆ อยู่เนี่ยครับ มันเรียกว่า empty value หรือถ้ามองเป็นตัวเลขก็คือ 2,000 กว่าล้าน ซึ่งก็ถูกต้องอยู่นะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะเช็คอะครับว่าลูกศรสีชมพูเนี่ยครับ เราสามารถดึงค่าได้จริงไหมไอตัวลูกศรสีชมพูเนี่ยมันอยู่แท่งที่ 7 เราก็อาจต้องมาเซตตัวค่า EA ของเราให้ดึงค่าของแท่งที่ 7 เราลองมาเพิ่มโค้ดกันนิดนึง ลองรับค่าสร้าง input ขึ้นมาสักตัวหนึ่งดีกว่า เพื่อให้เวลาเราแก้ไขตำแหน่งของบาร์ตำแหน่งของแท่งเทียนเนี่ยง่ายขึ้น อาจจะสร้าง input ขึ้นมาตัวหนึ่งเป็น integer นะครับ ชื่อว่า bar shift แล้วก็ระบุว่าเราต้องการแท่งที่ 7 แล้วเราก็เอาไอ้ตัว input ตัวนี้ครับมาใส่แทนที่ 1 ให้หมดเลย เพื่อมันจะได้สะดวกยิ่งขึ้นในการที่ระบุได้ว่าจะดึงค่าจากแท่งเทียนไหน ลอง compile ดู ก็ไม่มี error แล้วตอนนี้ก็คือเรากำลังดึงข้อมูลจากแท่งเทียนที่ 7 มันก็จะโชว์ขึ้นมาแล้วว่าไอ้ตัว buffer ที่ 3 เนี่ยไม่ใช่ empty value ที่เหลือทั้งหมดเป็น empty value นะครับ เรามาดูที่บาร์นี้นะครับที่มีลูกศรสีฟ้าอยู่นะครับ เป็นบาร์ที่ 19 เราก็เปลี่ยนตัว bar shift อะครับ แก้ไขตรงนี้ก็ได้ครับ ตัว EA ของเราเนี่ยให้เป็น 19 แล้วลองดูนะครับ ก็จะเห็นว่า buffer 2 มีขึ้นมาแล้วนะครับ ลองเอาเมาส์ไปชี้ที่ลูกศรนะครับ ก็จะเห็นว่าตรง buffer 2 เนี่ยมีข้อมูลมาเป็น 1.18308 ก็ตรงกับในส่วนของ Data Window นะครับ ในขณะที่ buffer ตัวอื่นๆนี้เป็น empty value หมดเลยก็ตรง ขอเสริมนิดนึงนะครับว่าในกรณีที่เราต้องการดึงค่าจาก custom indicator เนี่ยครับ แล้วเราต้องการใช้ค่าเริ่มต้นของมันเลย อย่างตัวเมื่อกี้ตัว God Signal เนี่ยครับ ตัว God Signal เนี่ย เมื่อกี้เราดึงค่า 10 15 50 ใช่ไหมครับ สมมุติเราเอามันออก เราเอา indicator นี่ออกนะครับ ลองใส่เข้ามาใหม่ แล้วมันก็มีค่าเริ่มต้นคือ 30 16 สมมุติเราต้องการจะดึงค่าจาก indicator ด้วยค่าเริ่มต้นแบบนี้เลย เพื่อนๆจะระบุเป็น 30 แล้วก็ 16 ก็ได้ตามค่าเริ่มต้น หรือจะไม่ระบุเลยก็ได้นะครับ เอาตรงนี้ออกให้หมดเลย เหลือแค่ตัวว่าจะเอา buffer ไหนกับเอาชิปไหนนะครับ การระบุแบบนี้นะครับ เท่ากับเราต้องการจะใช้ค่าเริ่มต้นของ indicator นั้นเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะตรงไหม ลองกด compile ดูก่อน เรามาดูว่าแท่งเทียนที่เป็นลูกศรสีฟ้าเนี่ยคือแท่งเทียนที่ 37 นะครับ เรามาดูว่าถ้าเราแก้ input ตัวชิปให้เป็น 37 จะได้ข้อมูลมาตรงไหมจะเห็นนะครับว่ามี buffer 2 เกิดขึ้นแล้ว buffer ตัวอื่นก็เป็น empty value ลองดูตรงนี้นะครับ 1.1793 ก็ตรงนะครับกับ data window 1.1793 เป็น buffer 2 ตรงที่เหลือเป็นตัว empty value หมดเลยและนี่นะครับคือวิธีการดึงค่าตัว custom indicator เวลาเราดึงค่า custom indicator นะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องเอา indicator ใส่ไปในชาร์ตนะครับต่อให้เราไม่เอา indicator ตัวนี้มาใส่ในชาร์ตเลย เราก็ยังสามารถดึงค่ามันได้อยู่ แต่ที่เมื่อกี้เราเอาใส่ไปในชาร์ตเพราะว่าเราต้องการดูว่าข้อมูลมันตรงไหมเท่านั้นนะครับคราวนี้พอเรารู้วิธีการดึงค่ามันแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเราสามารถจะไปประยุกต์เพื่อที่จะสร้าง EA ขึ้นมา โดยเอาค่าของ custom indicator พวกนี้ครับมาใช้เป็นเงื่อนไขในการซื้อขายได้อีก ในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราคงมีตัวอย่างของการทำ EA แบบง่ายๆ โดยใช้สัญญาณจาก Custom Indicator ต่างๆ ลองเอามาทดลองเขียนกันดูนะครับสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกัน กดกระดิ่งไว้ด้วย เพราะว่าแต่ละสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ออกมาเรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ